ก่อนที่จะไปชมคลิป เตรียมตัวให้พร้อมก็อย่าลืมกด love กดไลค์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อจ้า
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนนะคะ มาพบมาพ้อกันกับไลฟ์สไตล์สาวสว่างคนไกลบ้านอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้ก็ได้ถือโอกาสมาเว้า พูดคุยกันอีกคือเก่านะคะ ทุกคนค่ะนะก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนั้นก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังแรงใจให้สาวสว่างนำในเด้อจ้าเพื่อจะได้เฮ็ดคลิปออกมาให้ได้รับชมรับฟังกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะที่สำคัญที่สุดเลยเนาะค่ะก่อนที่สิได้มาอยู่จุดๆนี้นะคะมวยก็ต้องขอขอบคุณนะคะกำลังใจดีๆจากพี่ๆ FC ทุกคนเลยนะคะ ที่มาคอยสนับสนุนเนาะทุกๆคลิปแล้วก็มารับติดตามรับชมรับฟังกันเสมอมาเลยเนาะค่ะ มาบ่เว้าหลายยายห่างแล้วเนาะค่ะมวยก็สิได้เล่าต่อเนาะค่ะแล้วก็มีคำถามขึ้นมา ในช่วงที่มวยอยากจะ เปิดเผยให้ฟังเนาะค่ะในสิ่งที่มันผ่านมาแล้วเนาะอีหยังก็ตามนะคะ ที่มุยเล่าออกมาแล้วนะคะ ให้ใช้วิจารณญาณของเจ้าของนะคะ ดุลพินิจเพื่อคิดตามไปนำนะคะ เพื่อหยังเพื่อการรับฟังคลิปแต่ละคลิปออกไปนะคะ มันแม่นบ่สิ่งที่เพิ่นเล่ามานะคะ ชีวิตคนมันสิทุกข์สิยากปานนั้นอยู่บ่แต่งงานกันไปแล้วก็ยังเข้าบ่ทันหม้อข้าวบ่ทันได้ดำทั้งเจอปัญหาหลายอย่างปานนั้นติ นะคะ ฟังเอาเนาะค่ะทุกคนค่ะนี่ละเรื่องเล่าที่ผ่านมานะคะ หรือว่าการที่จะเล่าเรื่องต่อๆไปมันก็เป็นแค่วิทยาทานนะคะ เอามาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะสิ่งที่หลายๆคนคิดว่ามาอยู่เมืองนอกแล้วสำบายนักสำบายนะนะคะน้ำพักน้ำแรงนะคะ ที่เฮาได้ลงไปแล้วนะคะเหงื่อบ่ไหลไคลบ่ย่อยก็บ่ได้ต่อยเงินเพิ่นนะคะ ทุกคนค่ะนี่คือสิ่งที่สำคัญเลยเนาะเอาสิมาเล่าต่อนะคะว่าเป็นอีหยังเนาะค่ะมวยได้คำถามที่แบบประเด็นสำคัญเนาะเอาเป็นอีหยังผัวจังได้เล่าสู่แม่ฟังว่าได้ส่งเสียเงินทั้งเมืองไทยนะคะอ้าวประเด็นที่นี่ก็มวยก็คิดอยู่คือกันเนาะบ่แม่นแปลว่าซุมเจ้าคิดนะ แต่โตมวยก็ยังคิดมื้อแรกที่ได้ยินว่าแฟนเว้าสู่แม่ฟังน่ะเนาะมวยก็หัวใจตกค้ามคือกันเด้เพราะหยังแต่ขนาดเขาเห็นเฮาเป็นคนต่างชาติเขาก็ยังดูถูกเฮาพอแฮงแล้วเนาะค่ะระบาดยิ่งเขามารู้จักว่าต้องได้ส่งเสียพร้อมหมู่เจ้า นี่คือข้อสำคัญเลยนะคะ ของลูกผู้หญิงทางเมืองไทยนะคะคำว่าสิมาเป็นสะใภ้เพิ่นนี่ โอ้ย หัวใจตกครามๆเลยนี่หมู่เจ้า เพราะว่าเพิ่นก็ได้มาเว้าเนาะสู่ฟังว่าก็ข่อยก็อยู่กับแม่สองคน พี่น้องอันผู้อื่นน่ะเพิ่นก็ย้ายออกไปอยู่ข้างนอกเบิดน้องสาวกับน้องชายก็ออกไปอยู่ข้างนอกก็ปล่อยให้ก็อยู่กับแม่ก็บ่แม่นว่าปล่อยดอกข่อยนี่ล่ะนำเสนอเพิ่นว่าให้เพิ่นเข้ามาอยู่นำข่อยก็เรือนหลังนี้ข่อยก็สิซ่อมแซมไปเรื่อยๆ จนกว่าข่อยสิอยู่บ่ได้แล้วทำนองนี้เนาะค่ะก็หมายถึงว่าจนฮอดมื้อตายพุ่นล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้เนาะค่ะสำหรับตัวแฟนเองเนาะ กะแม่เพิ่นก็ได้อยู่มาตั้งแต่พุ้นนะคะ ด้วยความที่แกบ่เคยมีสิ่งที่ด่างพร้อยเลยนะคะ เฮ็ดแต่งาน เฮ็ดแต่งานเนาะ เป็นเด็กในฆราวาสของพ่อกับแม่มาโดยตลอด เว้าง่ายๆโลด องค์ประกอบนี่ดีล้ำนะคะ พ่อแม่นี่เชื่อฟังหลายนะคะ แต่ว่าหากสิ่งที่เพิ่นคือได้แหกกฎก็คือว่าความรักของเพิ่นนี่แหละนะคะ มาเจอเราแล้วเจอความรักนะคะ แล้วก็คิดว่าสิเอาเมียมาอยู่นำนะคะ ก็เลยได้บอกเบิดทุกอย่าง เพราะอยากจะให้แม่มีส่วนร่วมในการรับรู้ครั้งนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อยู่บ้านหลังเดียวกันพร้อมเนาะค่ะ นี่แหละสิ่งที่สำคัญที่เพิ่นได้บอกแม่ให้ฟัง ได้รู้เรื่องคักๆเลยนะคะ มุ้ยก็เลยว่า เอา เล่าสู่ข้อยฟังดูว่าเป็นอีหยังจั่งได้เว้า พอรู้บ่การส่งเสียจั่งซี้นั่น อ้ายก็คือเว้ากันแล้วว่า แล้วแต่เจ้าสิให้เด้ อันนี้ก็บ่ได้ขอร้องอิหยัง เพราะงานข้อยก็มีเฮ็ดอยู่แล้ว ทำนองนี้เนาะค่ะ บ่แม่นว่าเฮาหยิ่งเด้ แต่ว่าหากเฮาคือได้เรียนรู้มาก่อนนิดนึงแล้วนะคะ ว่าการที่คบคนทางยุโรปโดยตรงนะคะ ฝรั่งนี่ล่ะ เขาสิเป็นอิหยังก็ตามที่เขาเฮ็ดน่ะ มันก็สิเป็นกรณีของเขาโดยตรง แม้กระทั่งการใช้ชีวิตเขาก็ต้องเพิ่งลำแข้งของเจ้าของนะคะ เพิ่งครอบครัวบ่ได้นั่นเองเนาะค่ะ <coughs> นั่นอีกอย่างหนึ่งที่เฮารู้มาก่อนหน้านี้อยู่แล้วเนาะ มุ้ยก็เลยแบบ คือทำตัวเป็นปกติ เฮาก็บ่ได้คิดว่าเฮาสิคาดหวังได้อิหยังกับเขาเลยนะคะ ก็เพียงแค่ว่า เอา ถ้าส่งได้ก็คือว่าการที่เฮาเริ่มแบบว่าเป็นกำลังใจให้กันและกัน เริ่มต้นสตาร์ทที่ดี มุ้ยก็เลยว่าจั่งซี้เนาะ การที่เฮาสิเรียนรู้กันจนถึงมื้อสุดท้ายเลย เว้าง่ายๆ ตั้งแต่มื้อเริ่มต้นจนมื้อแต่งงาน เว้าง่ายจั่งซี้เลยนะคะ เว้ากับแฟน ลาวก็บอกว่า อันตรงนี้ข้อยก็บ่ได้คิดหยังหลายเนาะ ก็คิดแค่ว่าแม่ข้อยก็คือสิหวังดีกับข้อยคือกัน บ่แม่นว่าเพิ่นรับรู้แล้วเพิ่นก็สิอันนี้นั่นนะ แสดงความดีใจนำ ว่าจั่งซี้นั่นนะ แต่ว่าในความคิดของคนเป็นแม่นะคะ เมื่อมีลูกสามคนทุกคน เขาก็บ่ได้อยากจะให้เงินทองกำแก้วเนาะ เหี่ยโยยซะโยยซายออกไปข้างนอก บ่ได้อยากแบบว่าโยนออกนอกหน้าต่างไป เพื่อที่สิไปแจกจ่ายผู้อื่นพร่ำเพรื่อนั่นเองเนาะค่ะ โดยเฉพาะคนที่เฮาเรียนรู้กันนี่ ในความคิดของฝรั่งนั่น เขาก็สิบอกว่า เขามีมือมีตีนอยู่แล้ว เขาก็ต้องหากิน หาอยู่หาใช้เอง เป็นหยังเขาคงสิมาถ่าแบมือขอเธอ นี่ความรู้สึกของเขานะคะ ในความเป็นแม่ แล้วก็สิ่งที่เขาคิดอยู่แล้วเนาะค่ะ ของทางนี้นะคะ มุ้ยก็พอเดาออกนะคะ สถานการณ์ แต่บาดนี้แฟนก็เลยว่า เอา อันนี้มันเป็นข้อเสนอของข้อย แต่ว่าข้อยอยากให้เจ้ารับรู้ไว้ เพื่อภายภาคหน้า ถ้ามันมีหยังเกิดขึ้นจั่งซี้ เจ้าก็สิได้รู้จักอยู่แล้วว่ามันอิหยังจั่งซี้เนาะค่ะ โดยที่เขาเตรียมการไว้เรียบร้อยเนาะค่ะ ผู้แม่นี่เตรียมการไว้ว่า เฮ็ดจั่งใดก็ตาม ฉันก็บ่มั่นใจอยู่แล้วว่าผู้หญิงผู้นี้สิมาเป็นเนื้อคู่ของเธอโดยสมบูรณ์แบบทำนองนี้เนาะค่ะ นั่นคือความคิดของแม่ย่านะคะ แต่แฟนน่ะก็บอกแค่ว่าฉันบังคับจิตใจเธอบ่ได้ แล้วก็บ่สามารถที่จะไปบอกให้เธอคิดต่างจากฉันได้เด้แม่ นี่สิ่งที่ข้อยอยากบอกให้เจ้าฟังว่าเบิ่งแล้วนี่ ฟังเนื้อหาจากข้อยแล้วนี่ ให้เจ้านั่นคิดเบิ่งดีๆเด้อ ผู้หญิงผู้นี้ข้อยแพงแฮงเด้ ข้อยอยากให้เขามาร่วมชีวิตกับข้อย และข้อยอยากจะรู้ว่าในช่วงระยะเวลาที่ข้อยทดสอบการที่แบบศึกษากันอยู่นี่ โดยที่ข้อย ว่าง่ายๆ เจียดเงินข้อยให้เขาใช้นี่ มันสิเป็นจั่งใดนั่นเองเนาะค่ะ แฟนก็ทดสอบเฮา แม่ย่าก็อยากจะรู้ละหลายกว่านั้นอีกหมู่เจ้า นี่คือมันละหลวมไปหลายเติบอยู่คือกัน ข้อยก็ด้วยความที่เฮาบ่ได้ไปคิดหยังหลายกับเขาแม่นบ่ เฮาก็เสย แต่คำว่าเสยของมุ้ยนี่ล่ะ มันก็เลยมาเจอจุดที่หนักที่สุดเลยล่ะ มาฮอดมันก็เลยเจออุปสรรคหลายอย่างหมู่เจ้า แม่เขาก็พยายามทดสอบเฮาหลายอย่าง เอาเงินไว้ในเก๊ะเอย โน่นนี่นั่นนะ วางสิ่งของที่มีค่าของเพิ่นวางไว้ แล้วเขาก็คิดว่าเฮาสิเป็นคนที่จะไปจกเล็กจกน้อยของเขา แต่ผัดบ่ใช่นะคะ สิ่งที่เขาวางไว้นั่น เฮาก็สามารถเฮ็ดได้ เฮาก็สามารถมีได้คือกัน โดยที่เฮาบ่ต้องขอแฟนก็ได้จั่งซี้เนาะค่ะ สิถามว่าเฮาเย่อหยิ่งบ่ เฮาบ่ได้เป็นคนเย่อหยิ่ง แต่ว่าเฮาก็รู้จักคำว่าสัมมาคารวะ ล่ะเข้าบ้านเพิ่นอยู่จั่งใด อยู่ให้เป็น ก็ต้องอยู่จั่งซั้นนะคะ นั่นคือส่วนที่มุ้ยต้องเฮ็ดอยู่แล้วเนาะค่ะ ว่าเขามาเป็นสะใภ้เพิ่นจั่งใดก็จั่งซั้นเนาะค่ะ บ่ว่าแต่ว่าไทย บ่ว่าแต่ว่าฝรั่งนะคะ เขาก็ต้องการเฮาอยู่ในลักษณะเป็นคือจั่งลูกสาวเขาอีกผู้หนึ่งทำนองนั้น แต่บาดมันแตกต่างกันก็คือว่า วัฒนธรรมของเขา เขาบอกเฮาเลยว่า ผู้หญิงที่มาอยู่ หรือว่าผู้ชายที่มาอยู่เมืองนอก จั่งใดมันก็ต้อง 50-50 สิมาขอแบมือจั่งซี้ มันบ่ได้ คุณมีตีนมีมือคุณก็เฮ็ดไป คุณสิมาถ่าขอฉันอยู่จั่งซี้ก็บ่ได้ ทำนองนี้เนาะค่ะ เพราะว่าภาสงภาษีทุกคนต้องมีการร่วมใช้ค่าใช้จ่ายทั้งเบิดคือกัน นี่คือเขาเข้าใจเลยนะคะ บาดนี้แฟนนั่นด้วยความที่ดีใจก็เว้าจั่งซั้น บอกแม่ไปเบิดแล้ว บาดนี้เมียมาอยู่พี้ล่ะหมู่เจ้า พอมันเริ่มมีปากเสียงกันแหน่จักหน่อยแม่นบ่ คนเฮานะคะ เป็นเนื้อคู่กันแล้วนะคะ แคล้วบ่คลาดก็สิมีการเว้าการจา มันก็เป็นคือกันกับลิ้นกับฟันนะคะ กระทบกระทั่งกันบ้าง แต่ว่าเฮาก็พอหอมปากหอมคอแม่นบ่ เวลาเฮาพอหอมปากหอมคออยู่ก็จริง เวลาเฮาคุยกันนั่น เขาก็อยากมีส่วนร่วมพร้อม มันก็เลยมีปัญหาหลายอย่าง นี่ล่ะสิ่งที่บ่สามารถเว้าอิหยังให้เพิ่นหงุดหงิดได้เนาะค่ะ เนาะ มุ้ยก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะ ทำความเข้าใจกับจุดนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ อยากจะให้เพิ่นเรียนรู้จากเฮาคือกัน แต่ว่าเขาบ่รับ ถ้าเขาบ่รับ มุ้ยก็บ่สามารถเฮ็ดหยังได้ทั้งสิ้นเนาะค่ะ มุ้ยก็เลย ตามเลย ตามเลยละบาดนี้ก็เลยบอกให้แฟน เธอให้เบิ่งสังเกตเอา สิว่าฉันผู้เดียวผิดก็บ่ได้ สิว่าเขาผิดเลยก็บ่ได้ ฉันก็อยากให้เธอรับรู้จุดนี้นะคะ โอเคเนาะ จั่งใดก็ตามนะคะ มุ้ยก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะ ได้ทำความเข้าใจไปอีกพร้อมเนาะค่ะ ถึงการที่เฮามาอยู่ทางนี้แล้ว เฮาเป็นเมียเขาแล้วนี่ เฮาก็อยากให้เขาเข้าใจเฮา แล้วก็อยากให้ผู้เป็นแม่ของเขานี่เข้าใจเฮานะคะ ว่ามาเป็นลูกสะใภ้อยู่ในลักษณะใด ถึงว่าถือเงินแฟนหรือว่าบ่ได้ถือก็ตาม บ่อยากให้เขาคิดในลักษณะที่แบบว่าเฮามาอยากจะได้แต่ของเขาอย่างเดียว นี่ล่ะทุกคนคะ มันก็เลยลำบากในจักหน่อยเนาะค่ะ จั่งใดก็ตามนะคะ มุ้ยก็ฝากคลิปนี้ไว้เป็นคลิปอุทาหรณ์ไว้พร้อมนะคะ อยากจะเฮ็ดหยังก็ตาม อย่าให้เขาได้รู้เบิดทุกๆอย่างนะคะ ระหว่างสองคนก็เก็บไว้เนาะค่ะ แต่ถ้ามื้อใดนะคะ มันได้แตกโพะออกไปแล้วนี่ บอกตรงว่าเรื่องเล่าแค่สองคน มันสิบ่อยู่แค่ส่ำนี้ มันสิกระจายข่าวออกไปหนาหูขนาดเนาะ ถ้าอยากจะฟังหลายกว่านี้ก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อติดตามคลิปถัดไปนำเด้อจ้า มื้อนี้ก็ต้องขอตัวส่ำนี้นะคะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะทุกคน อย่าลืมรักษาสุขภาพนำเด้อจ้า สวัสดีค่ะ